กรณ์นะคะ ดิฉันจะมาทำนายดวงชาวราศีสิงห์นะคะคำทำนายนี้นะคะจะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาจนถึงวันที่ 15 กันยานะคะคำทำนายชุดนี้นะคะจะไม่เกี่ยวข้องกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์นะคะ อันนี้เป็นไพ่ทำนายกรรมของอาจารย์สุกิจภักดีดินแดงนะคะจะใช้ดูอริ3ใบก่อนนะคะและอีก3ใบเป็นดวงของท่าน นี่เก็บ อันนี้เป็นไพ่ยิปซีนะคะ ก็เลือกเหมือนเมื่อกี้อะค่ะ เลือกดูก่อนว่าอริของท่านตอนนี้เป็นยังไง3ใบแล้วก็ตัวท่าน3ใบ ดวงของท่านน่ะ เป็นจังหวะที่ว่ามีคนจ้องจับผิดนะ ผู้หญิงดาบราชาดาบ ศัตรูผู้ชายศัตรูผู้หญิง ชาวราศีสิงห์นะคะ ช่วงเดือนกรกฎาสิงหาเนี่ยเป็นช่วงที่ดวงชะตาเนี่ยไม่สู้จะแจ่มใสเท่าไหร่ มีคนปัดแข้งปัดขาทำให้งานสะดุดถ้าได้ไพ่เด็กถือดาบเนี่ยส่วนใหญ่อะจะเป็นแค่ว่าโดนนินทาว่าร้ายแต่ถ้าได้ไพ่ราชาดาบราชินีดาบเนี่ยเขาเรียกว่าศัตรูที่น่ากลัว เหมือนแพ้ทางเขาอะค่ะ เพราะว่าราชาดาบเนี่ยใหญ่สุดราชินีดาบนี่ก็ร้ายเหมือนกันถ้าเป็นเจ้านายก็อาจจะสามารถทำจนคุณโดนไล่ออกได้ สำหรับ ชาวราศีสิงห์ที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะ หรือค้าขายอ่ะช่วงนี้ให้ระวังหน่อยนะคะท่านจะมีปัญหาทางด้านการเงิน เพราะว่าไพ่ใบนี้มันแปลว่า เนี่ยลักทรัพย์จะพินาศทางด้านการเงิน ช่วงกรกฎาสิงหาเนี่ยเป็นจังหวะที่ว่าประตูกรรมเก่าเปิดท่านเป็นจังหวะที่ว่าท่านน่ะจะขาดทุนในธุรกิจที่ทำอยู่ แต่ท่านก็ยังมีคนอุปถัมภ์นะเป็นคนสูงศักดิ์อ่ะคนได้ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าจะมีคนอุปถัมภ์นะในตัว ผู้หญิงโสดนะสำหรับผู้หญิงโสดเนี่ยเป็นไปได้ว่าอาจจะมีคนเขาเรียกว่ามีคนที่แบบฐานะดีเนี่ยมาสนใจ ปัญหาที่เกิดขึ้นจะจบลงด้วยดีนะเหมือนกับว่าเมฆหมอกความอึมครึมปัญหาเรื่องปวดหัวเรื่องวุ่นวายต่างๆอ่ะมันก็จะเป็นแค่ช่วงหนึ่งอะค่ะภายหลังปัญหาก็จะจบลงแล้วก็จะมีสิ่งดีๆตามมา ท่านมีปัญหาคน กับคนที่ว่าเขามีอำนาจมากกว่านะ อริของท่านเนี่ยเขาได้ไพ่ทรัพย์มากอะ ไพ่ทรัพย์มากเนี่ยแปลว่าคนคนนี้เขารวยกว่าท่านนะ แล้วก็เขาก็ได้ไพ่สมหวังในความรัก แต่อริของท่านเนี่ยบ่งบอกว่าเนี่ยโกรธแค้นอาฆาตพยาบาท คือท่านอ่ะกำลังมีปัญหากับคนที่ว่าเขามีอำนาจมากกว่ารวยกว่าแล้วก็เขามีครอบครัวที่มั่นคง ดูจากในไพ่ชุดนี้เขาก็ได้ไพ่ดีหมดเลยนะ ในไพ่ยิปซีอ่ะสองใบนี้เป็นไพ่ไม่ดี หมายถึงมีศัตรูมีคนจ้องคิดร้ายจะโดนเล่นงานแต่ในอริของท่านเนี่ย66เนี่ยดี เพิ่งหายป่วยอันเนี้ยรอดคุกรอดเรื่องวุ่นวายเขาเรียกว่าเป็นไพ่ที่แบบรอดแบบเฉียบฉิว ถ้าเป็นคนที่สอบ final เนี่ยไม่น่าจะสอบผ่านก็สอบผ่าน ในเดือนกันยานะเขาจะไม่มายุ่งกับท่านแล้วค่ะเพราะว่าได้ไพ่ Hermit เนี่ยเหมือนกับว่าคือตอนนี้เขากำลังวางแผนคือคนคนนี้เขากำลังวางแผนคิดไตร่ตรองอยู่ว่าจะเอายังไงดีแต่ดูจากแนวโน้มของไพ่นะเพราะว่าจริงๆอ่ะคนได้ไพ่ Hermit เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นคนสันโดษไม่ค่อยชอบยุ่งสุงสิงกับใครนะแสดงว่าอาจจะเป็นปัญหาแค่ช่วงนี้อะค่ะแล้วก็เดี๋ยวพอระยะเวลาผ่านไปอ่ะพอเวลามันผ่านไปอ่ะเขาก็จะไม่มายุ่งกับท่านอีก เพราะไพ่ใบนี้มันเหมือนเขาก็วางดาบแล้วไงวางดาบนี่ก็คือว่าเขาตั้งใจว่าจะให้ปัญหามันจบ แต่ณตอนนี้ท่านมีศัตรูสองพวกนะทั้งศัตรูผู้ชายแล้วก็ศัตรูผู้หญิง การเงินของท่านช่วงนี้ค่อนข้างแย่นะ จัดว่าค่อนข้างแย่ ก็ท่านใดที่สนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะให้แอดไลน์มาคุยนะคะเป็นการดูแบบมีค่าครูนะคะคือดิฉันนะคะไม่รับดูดวงฟรีใต้คอมเมนต์ใน YouTube นะคะดิฉันไม่รับดูดวงฟรีใต้คอมเมนต์ใน YouTube หรือว่าถ้าท่านแอดไลน์มาแล้วก็มาถามดวงจะให้ดูดวงฟรีให้อ่ะดิฉันขออนุญาตบล็อกไม่ตอบนะคะก็ ถ้าสำหรับไลน์ของดิฉันนะคะใต้คลิปนี้จะมีอะค่ะกดลงไปดูใต้คลิปอะค่ะจะมีไลน์บอกอะค่ะ